สะพานข้ามห้วยนะครับ ทางรถไฟสายสุพรรณนะครับ บริเวณ ก่อนถึงวัดกำแพงแสนนะครับเพียงเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ทำการลงหินนะครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่ทำการลงหิน
ไปข้างถอยมา
เอาหมอนเก่าออก อันนี้เอาไม้หมอนเก่าออกใช่ไหมครับ เอาไม้หมอนเก่าออกใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ทีแรกลองไว้ก่อนเวลาหินมาก็เอาไม้ออก
ถ่ายรูปเลยหมอนเนี่ยไอ้ไม้มันออกหมดแล้ว
ครับผม
ไปมา
อันนี้นะเจ้าหน้าที่เอาไม้หมอนออกหมดแล้วนะครับ สะพานเก่าบริเวณนี้นะครับทำมาจากไม้นะครับ ตอนนี้รื้อไม้ออกแล้วนะครับ นี่ครับเป็นคอนกรีตแล้วนะครับ สะพานข้ามห้วยก่อนถึง เบานิดนึง ก่อนถึง วัดกำแพงแสนนะครับอำเภอกำแพงแสนนครปฐมนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเอาหินลงนะฮะ เห็นไหม ตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับ ได้รื้อสะพานที่เป็นไม้นะบริเวณตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ ทำการเทคอนกรีตนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไม้หมอน ที่เป็นไม้ตรงนี้นะครับ เป็นคอนกรีตทั้งหมดนะครับ แล้วตอนนี้กำลังโรยหินนะครับ เพื่อให้ สะพาน แห่งนี้นะทางรถไฟแห่งนี้นะฮะแข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะว่า ตอนยังไม่โรยหินเวลารถหินวิ่งไปนะฮะทำให้ รางรถไฟเนี่ยอ่อนตัวลงนะครับ นี่นะครับโรยจนเต็มนะครับ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะเกลี่ยหินเข้าไปในรางนะครับ เพื่อช่วยหนุนให้หมอนลอยขึ้นมานะครับ นี่นะครับที่ บริเวณ สะพานข้ามห้วยนะครับ ก่อนถึงวัดกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เป็นการโรยหินนะครับ กับสะพานคอนกรีตสร้างใหม่